สวัสดีค่ะ ชื่อกวางจิรพรรณค่ะ
รอให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้
เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรก อย่าว่าแต่ภาพยนตร์เลย หนังสั้นละครเอ่ยนู่นนี่นั่นอะไรหนูก็ไม่เคยเล่น เรียกได้ว่าเป็นอะไรใหม่ๆมากๆในชีวิต หนูลงทุนไปเรียนการแสดงเอง เพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะเลย รับบทเป็นขนุนค่ะในเรื่องสวยสุดในเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวค่ะ
เป็นผู้หญิงคนเดียวค่ะ
character ของขนุนเนี่ยจะเป็นผู้หญิงคนเดียวในแก๊ง แล้วก็แก่นๆเฟี้ยวๆซ่าๆหน่อยค่ะ แล้วก็จะมีคู่ที่กุ๊กกิ๊กกันหนูก็ได้กุ๊กกิ๊กกับน้องต้าวหยองอะไรอย่างเงี้ยฟินมากเลยค่ะบทนี้ฟินมากเลยค่ะบทนี้ขอบคุณผู้กำกับค่ะ
บายบายคุยกันเด้อแชทไลน์เด้อ